ต้อนรับคุณผู้ชมสู่ช่วงเวทีเหล่าทัพรายการ VR Soldier ในวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะใกล้แล้วนะคะสำหรับการตรวจเลือกทหารกองประจำการประจำปี 2566 นี้ ซึ่งมีกำหนดระหว่างวันที่ 1 เมษายนถึง 20 เมษายนค่ะ จะเว้นแค่ในวันที่ 6 เมษายนวันจักรีกับในช่วงวันที่ 13 ถึง 15 เมษายน เทศกาลสงกรานต์วันนี้เพื่อเป็นข้อมูลและก็เพื่อเป็นแรงบันดาลใจสำหรับชายไทยทุกคน ถึงโอกาสครั้งหนึ่งในชีวิตการเข้ามารับใช้ชาติด้วยการเป็นทหารกองประจำการ รายการ VR Soldier ค่ะ เราเปิดพื้นที่เพื่อพูดคุยแบ่งปันเรื่องราวทั้งหมดกัน ดิฉันได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญนะคะ ทั้งหมด 4 ท่านด้วยกันวันนี้ขออนุญาตแนะนำนะคะ ไล่กันไปค่ะ ตั้งแต่ท่านพลตรีศักดิ์เสมาพงกลัด ท่านผู้อำนวยการสำนักแผนเตรียมพล กรมกำลังพลทหารบก ท่านที่ 2 พันตรีวิจักรใหญ่เลิศ ท่านเป็นนายทหารนักเรียน โรงเรียนเสนาธิการทหารบก หลักสูตรหลักประจำชุดที่ 101 นักเรียนนายสิบสุวินัยเนตรแสงสี นักเรียนนายสิบทหารบกรุ่นที่ 26 แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะคะ หลายท่านอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาผลงานของน้องมาอยู่แล้ว รวมถึงได้ติดตามข่าวคราวที่ว่าน้องมาเป็นทหารกองประจำการในส่วนของกองทัพบกด้วยนะคะ น้องก็คือ พลทหารพิทยาแซ่ฉั่วหรือว่าน้องต้าอูวงลาสวันนั่นเอง ซึ่งปัจจุบันสังกัดศูนย์การทหารราบจังหวัดประจวบคีรีขันธ์วันนี้กลับมาพบกันในรายการอีกครั้งหนึ่ง ขอต้อนรับแขกรับเชิญทั้ง 4 ท่านสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับครับ
ดิฉันขอถามเรื่องการตรวจเลือกทหารกองประจำการปี 66 นี้ก่อนค่ะ
ครับ
กองทัพบกมุ่งเน้นความสำคัญความพิเศษกว่าปีที่ผ่านๆมายังไงบ้างคะ
ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ จริงๆแล้ว ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยที่ผ่านมาผมก็เคยมา เรียนให้ท่านผู้ชมฟังแล้วนะครับ เกี่ยวเรื่องของฐานออนไลน์ จบไปละ ตอนนี้เป็นเรื่องของการตรวจเลือกฐานกองประจำการตามปกติที่เราชาวบ้านรู้จักกันทั่วไปเรียกเกณฑ์ทหารนี่แหละครับ อันนี้ปกติละ
ค่ะ
เราจะใช้กับน้องๆที่ส่วนใหญ่ก็คือคนที่อายุ 21 ปีบริบูรณ์
ค่ะ เกณฑ์ทหารนี่ก็มีทุกปี
ทุกปีทุกปีครับทุกปี ปีนี้พิเศษตรงไหน จริงๆแล้วไม่ได้พิเศษอะไรนะครับ เพียงแต่ว่าปีนี้ทางผู้บัญชาเนี่ยท่านเปิดโอกาสแล้วก็ถูกกฎหมายด้วยนะครับ ก็คือ
ค่ะ
น้องๆที่สมัครใจ เข้ารับราชการในวันตรวจเลือก คือน้องมาถึงปุ๊บเนี่ย วันไหนตรวจเลือกวันไหนเนี่ย สมัคร ไม่จับใบดำใบแดงแล้วผมขอสมัครเป็นทหารละ
ม
ท่านได้รับสิทธินั้นก็คือ เลือกหน่วย ที่จะรับราชการ ในพื้นที่จังหวัดภูมิลำเนาตัวเองได้
อื
แต่ถ้าน้องไม่เลือกแล้วน้องไปจับสลากได้ใบแดง
ม
น้องอาจจะไปเป็นทหารที่ไหน อยู่ในเขตตรงไหนยังตอบไม่ได้ชัดเจน
ค่ะ
ยังตอบไม่ได้ชัดเจนแต่ถ้าน้องสมัครเนี่ย น้องเลือกได้เลยสมมุติว่าน้องอยู่จังหวัดสุรินทร์
ค่ะ อ่า
น้องหน่วยตรงนั้นจะมีมณฑลฐานบกที่ 25แล้วก็กองพันฐานราบที่3กรมฐานราบที่23น้องเลือกเลยบอกว่าอ่ะผมอยากลง
ค่ะ
มณฑลฐานบกที่25ครับเอาว่างปุ๊บลงเลย
อืม
ลงได้เลย
ค่ะ
ทีนี้ ประเด็นอื่นๆว่า อ้าวถ้าเลือกแล้วมันเต็มแล้วทำไงดีล่ะ เดี๋ยวผมบอกตอนท้ายแล้วกันเดี๋ยวบอกตอนท้ายแล้วกันกักไว้ก่อนกักไว้ก่อน
ค่ะ คือเอาเป็นว่าเราตั้งต้นด้วยเรื่องว่าถ้าน้องอยู่ในพื้นที่สุรินทร์น้องก็สามารถเลือก
อ่า
หน่วยในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ได้ในกรณีที่สมัครใจสมัครเข้าเป็นทหารเลยดิฉันถามนี้ก่อนการสมัครเข้าเป็นทหารเนี่ยจริงๆก็มีมานานแล้วถูกไหมคะในการเกณฑ์ทหารทุกปีแต่อันเนี้ยเหมือนกับเป็นปีแรกเลยหรือเปล่าที่ถ้าสมัครเราสามารถเลือกหน่วยในพื้นที่จังหวัดของเราได้ก่อน
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ นานแล้วนานแล้ว จริงๆจริงๆสมัยที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีลักษณะ เลือกได้เช่นกันแต่ว่า มันยังเลือกไม่เฉพาะเจาะจงแบบครั้งนี้
อ่า
ครั้งก่อนเนี่ยอาจจะเลือกได้แค่ว่าอยากเป็นฐานบกนะ
ค่ะ
อยากเป็นฐานเรือนะอยากเป็นฐานอากาศนะอยากเป็นผัด1ผัด2นะได้แค่นั้นได้แค่นั้น
อ๋อ
ตอนนี้ชัดเจนเลยว่าเลือก หน่วยในภูมิลำเนาตัวเองได้
อืม
แล้ว ที่สำคัญก็คือเลือกผลัด1ผลัด2ได้เหมือนเดิม
ค่ะ
เราไม่ได้จำกัดนะครับว่า ผมเป็นทหารบกเนี่ยต้องเลือกเฉพาะทหารบกไม่ใช่ก็ เรามาในภาพรวมของกระทรวงกลาโหมในการตรวจเลือกทหารอยู่แล้วน้องสมัครใจอยากเป็นทหารตรงไหนเป็นไป
ค่ะ
ขอให้ได้เป็นทหารแล้วกัน
ค่ะ
ครับขั้นต้น
ข้อดีอย่างแรกคือถ้าสมัครสามารถเลือกหน่วยในพื้นที่ของตัวเองได้ก่อน
ใช่ใช่
แล้วมีข้อดีอย่างอื่นอีกไหมคะสำหรับการสมัครใจเข้าเป็นทหาร
ข้อดีข้อหนึ่งก็คือ น้องๆที่สมัครเหล่านี้เนี่ยมีสิทธิ์นะครับในการใช้สิทธิ์ลดวันรับราชการตามคุณวุฒิตัวเองได้
ยังไงคะ
ยังเหมือนเดิมครับเช่นจบม.6 จบปริญญาตรีแล้วจบรด.ปี1 2 3อะไรก็แล้วแต่ น้องอาจจะไม่ได้รับราชการครบ2ปีก็ได้ อันนี้มีกฎหมายกำหนดไว้มีตัวเลขเยอะครับพูดง่าย
อืม
แต่ผมเนี่ยเชิญชวนเลยว่าถึงน้องมีสิทธิ์ลดวันรับราชการก็ตาม อยู่2ปีเต็มครับมันมีอะไรที่น่าจะเรียนรู้แล้วเปิดโอกาส ให้กับตัวเองได้มากกว่าเดิมเยอะแต่ถามว่าไม่ได้ลดสิทธิ์นะครับน้องอยากใช้สิทธิ์ลดวันรับราชการก็ไม่ได้ว่ากัน
อ่า ค่ะ
แต่ผมว่าอยากเชิญชวนว่าต่อให้น้องมีสิทธิ์ลดวันรับราชการก็ อย่าไปใช้ไปเลยครับอยู่2ปีแหละ บางทีน้องอาจจะไม่ได้อยู่2ปีตรงนั้นก็ได้ อาจจะมาเป็นอย่างน้องๆอีก2คนนี้ก็ได้ใครไปรู้
อ่า
เป็นไปได้หมด
ค่ะแล้วสำหรับการตรวจเลือกเราเน้นการดำเนินการยังไงบ้างในช่วงวันที่1ถึง20 เมษายนค่ะที่ผู้บังคับบัญชาเน้นย้ำมา
ปีนี้โดยปกติแล้วก็ทำเหมือนปีที่ผ่านมาเพราะว่า เราเพิ่งพ้นจากห่วงของไอการระบาดของโควิด ปีผ่านมาสังเกตว่าเข้มข้นมากต้องมีการคัดกรองคนแรงต่างกว่าจะเข้าพื้นที่แรงต่าง ปีนี้เราก็ยังดำรงเหมือนเดิมแต่ว่าลดความเข้มข้นลงนิดนึง แล้วก็เราจะจำกัดจำนวนคนที่มาตรวจเลือกหน่อยก็คือ วันหนึ่งเนี่ยไม่เกิน500คน
ค่ะ
เพราะเราไม่ต้องการในคนที่มาพื้นที่ตรวจเลือกแน่นมาก แล้วปีนี้เราเน้นเลยครับว่าถ้าทำได้ อยากให้ใช้หน่วยทหารเนี่ย เป็นพื้นที่ในการตรวจเลือก สาเหตุมีครับสาเหตุมีหนึ่งเป็นพื้นที่ที่ หน่วยทหารอยู่แล้ว มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆครบถ้วนอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการตรวจเลือกก็ดีการอำนวยความสะดวกให้กับญาติพี่น้องที่มาก็ดี
ค่ะ
หรือ จริงๆหลายหน่วยทหารนี่เป็นพื้นที่ท่องเที่ยวด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นจริงแล้วเขตทหารห้ามเข้าเนี่ย ม
มันอาจจะเป็นความรู้สึกของผู้คนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราสามารถดำเนินการให้หน่วยตรวจเลือกเนี่ยเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวแล้วเปิดให้ญาติญาติได้เข้ามาดูด้วย
ันอาจจะเป็นความรู้สึกของคนใช่ใช่ ฮะ ก็เป็นได้หมด
ค่ะมันก็จะสร้างความอบอุ่นใจในระดับหนึ่งถูกไหมคะ
ฐานประชาชนก็คือพวกเดียวกันแหละครับไม่มีอะไรเราก็เป็นลูกหลานแหละก็สุดท้ายก็มาดำเนินการ
อ๋อเห็นด้วยเห็นด้วย
ความพิเศษก็หลักๆก็จะมีเท่านี้นอกนั้นก็คือตามปกติเลยตามปกติเลย
ค่ะ ค่ะ กำหนดการก็คือ 1-20 เมษายนนี้
1ถึง 20 ยกเว้นวันที่6แล้วก็13ถึง15เพราะเป็นวันหยุด ครับ
ค่ะนี่คือในเบื้องต้นก่อนนะคะที่เราคุยกันว่าการตรวจเลือกของปีนี้จะมีความพิเศษแตกต่างจากปีที่มันผ่านมาอย่างไรสาระสำคัญคือถ้าสมัครค่ะเชิญชวนชายไทยทุกคนให้มาสมัครวิธีการสมัครคือสมัครที่หน้าหน่วยเลยถูกไหมคะ
ขั้นต้น หน้างานวันตรวจเลือกเลยครับ
อ๋อก็นำเอกสารหลักฐานมาเหมือนกับเรามาจับใบดำใบแดงปกติ
เหมือนกันครับ ใช่ครับแต่ว่าจะดำเนินการเสร็จสิ้นก่อน
ค่ะ
ถ้าน้องสมัครเขาจะพาไปดำเนินการวัดขนาดร่างกายตรวจร่างกายเรียบร้อย แล้วก็ให้ใบนัดมาเรียบร้อยจบกลับบ้านได้เลย
ค่ะ
และถึงเวลาก็ค่อยมารายงานตัวเข้าหน่วยแต่ถ้าน้องจะรอจับสลาก อาจจะเสร็จบ่าย ถ้าคนเยอะก็อาจจะเสร็จค่ำๆหน่อย
ค่ะ
ครับพูดง่ายสมัครปุ๊บจบเร็วครับทันใจแล้วก็มีโอกาสก้าวหน้าต่ออีกหลายด้านครับ
ค่ะแจ้งความประสงค์ว่าจะสมัครเป็นทหารนะคะคุณผู้ชมก็จะได้รับสิทธิ์ในการเลือกหน่วยก่อนและแถมขั้นตอนก็จะค่อนข้างรวดเร็วด้วยทีนี้ที่ฉันมาถามถึงเส้นทางชีวิตของแต่ละท่านที่มาร่วมรายการวันนี้บ้างดีกว่าในฐานะที่เป็นทหารกองประจำการทุกคนอย่างท่านวิจักรเนี่ยก็เคยผ่านเส้นทางการเป็นทหารกองประจำการและในปัจจุบันยังต่อยอดเป็นทหารอาชีพอยู่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
ครับ
เล่าให้ฟังนิดนึงตอนจุดเริ่มต้นของการเข้าเป็นทหารกองประจำการของแต่ละท่านเนี่ยยังไงบ้างนะคะเอาเริ่มที่พี่วิจักรก่อนค่ะ
ครับก็สำหรับจุดเริ่มต้นของการเป็นทหารกองประจำการของผมนะครับก็จะเป็นเมื่ออายุครบ 21 ปี ก็มาทำการเกณฑ์ทหาร
ตรวจเลือกตามกฎหมาย
ตรวจเลือกตามกฎหมายใช่ครับแล้วอาจจะเป็นการจับสลากครับ
ค่ะ อ๋อ
จับสลากก็คือจับใบดำใบแดงอย่างที่เรา รู้จักกันนะครับก็จับสลากได้ใบแดงครับ ก็ต้องไปเข้ารับราชการทหารนะครับ
ค่ะ
ที่ กองพันทหารราบโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าครับใน รุ่นปีพุทธศักราช 2545 ครับผลัดที่ 2 ครับ ก็ แรกเข้าก็มีความแอบกังวล แอบกังวลเล็กน้อยนะครับเพราะว่า
เรื่องอะไรบ้างคะที่กังวลเป็นพิเศษ
ก็กังวลก็คือเรา ไม่เคยได้รับการฝึก หรือว่าไม่ทราบว่าในการไปเป็นทหารนี่มันจะต้องปฏิบัติอะไรบ้างทราบแต่ว่าอาจจะต้องมีการฝึกการปฏิบัติหรือการ อาจจะกลัวในเรื่องของการมีระเบียบวินัยอยู่ในระเบียบครับ
ค่ะขออนุญาตนิดนึงตอนนั้นคุณวิจักรในวัย 21 ก่อนที่จะมาเป็นทหารเนี่ยนะคะคุณวิจักรเป็นอาชีพอะไรอยู่ที่ไหนทำงานอะไรคะ
ตอนนั้นก็กำลังศึกษาอยู่ครับที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงครับ
อ๋อ
ครับคณะนิติศาสตร์ครับก็คือความตั้งใจณตอนนั้นอยากจะเป็นนักกฎหมายครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วจากคุณวิจักรก็เลยได้เข้ามาสู่ในรั้วของกองทัพบกมาเป็นพลทหารวิจักรชีวิตเปลี่ยนไปยังไงคะจากความมุ่งมั่นความใฝ่ฝันของเราที่อยากจะเป็นนักนิติกรมาสู่เส้นทางทหาร
ครับ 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 เมื่อมาได้รับการฝึกนะครับซึ่งการฝึกก็จะเป็นการฝึกตามหลักสูตรทหารใหม่ครับซึ่งได้รับการฝึกได้รับการ ดูแลจากผู้บังคับบัญชาแล้วก็ครูฝึกทุกระดับชั้นครับก็มีการฝึกตามรูปแบบก็คือฝึกจากเบาไปหาหนักก็ได้มีการปรับตัวครับจากที่ไม่เคยออกกำลังกายไม่เคยฝึกอะไรหนักๆเลยก็สามารถปรับตัวแล้วก็ทำการฝึกไปได้นะครับแล้วก็ได้เห็นถึงความมีระเบียบวินัยในตนเองได้สุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ก็เลยมีความชอบในการที่คิดว่าเมื่อครูฝึกหรือว่าผู้บังคับบัญชาเนี่ยท่านได้แนะนำว่าเราเนี่ยจบม.6
ค่ะ
มานะมีวุฒิเนี่ยสามารถที่จะไปต่อยอดของการเป็นนักเรียนนายสิบได้
อืม
ครับก็เลย ได้เตรียมตัวก็มีการเตรียมตัวก็มีการอ่านหนังสือเตรียมสอบแล้วก็มีการออกกำลังกายในช่วงเย็นของในแต่ละวันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับแล้วก็ทำการต่อยอดไป
ตอนนั้นคือเราเป็น2 ปีถูกไหมคะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นจับ สลากก็คือจับใบแดงเนี่ยในวุฒิม.6
อ่า
ก็จะเป็น2ปีครับ
ค่ะแต่ว่าเราก็ได้มีโอกาสคือครูฝึกเขาแนะนำว่าสามารถต่อยอดในเส้นทางอาชีพนายสิบได้เราก็เลยสนใจก็เลยอ่านหนังสือ
ครับ ใช่ ใช่ครับ ครับ ครับ
ติวมีติวคงติวเข้มในหน่วยด้วยไหมคะ
มีครับที่หน่วยก็จะจัดครูฝึกก็คืออาจารย์ก็จะจากโรงเรียนนายร้อยนะครับ
ค่ะ
ไปช่วยติวให้ในช่วงเย็นก่อนที่จะทำการ สอบครับ
ค่ะแล้วก็ปรากฏว่าสอบเข้าโรงเรียนนายสิบได้
ครับก็สอบเข้าโรงเรียนนายสิบได้ครับ
อ่า
สอบเข้าโรงเรียนนายสิบก็โรงเรียนนายสิบทหารบกรุ่น ปี 2547 นะครับรุ่นที่
ค่ะ
8 ครับ
ค่ะ
ครับก็ โรงเรียนนายสิบเนี่ยตอนนั้นหลักสูตรก็คือหลักสูตร1ปีครับเมื่อครบการ ฝึกศึกษาครบ1ปีนี้ก็จะมีการคัดเลือกโควต้าจากนักเรียนในร้อยนักเรียนนายสิบนะครับ 1,427 คนนะครับก็ คัดเลือกก็คือคัดเลือกเป็นอัตรา100% ครับก็จะคัดเลือก15นายครับของผมนี่
ค่ะ อ๋อ
อาจจะได้ลำดับที่8ครับก็จะได้ต่อยอดได้โควต้าไปต่อที่โรงเรียนเตรียมทหารครับ
ค่ะ ค่ะปกติพี่ศักดิ์เสมาคะคือเรามีโควต้าสำหรับทหารกองประจำการให้ไต่เต้าขึ้นมาเป็นนายสิบแล้วก็ไปเรียนโรงเรียนเตรียมทหารแบบเนี้ยทุกๆปีอยู่แล้วใช่ไหมคะ
มีทุกปีครับมีทุกปี
ค่ะ
คือ วิธีการในแต่ละห้วงเวลาเนี่ยอาจจะต่างกันแต่ว่าสุดท้ายแล้วจำนวนของน้องๆที่เป็นนักเรียน10แล้วได้ไปเป็นนักเรียนเตรียมทหารเนี่ย
อา
เท่ากัน
ค่ะ
คือ 1% ของยอดนักเรียนใน10ณเวลานั้น ถ้าปัจจุบันมีนักเรียน10 2,200 คน 2,200 นาย ก็จะได้เป็นนักเรียนเตรียมทหาร
ค่ะ
22 แต่ว่าวิธีการในแต่ละห้วงเวลาอาจจะแตกต่างกันไป
ค่ะ
ในห้วงเวลาของน้องวิจักรเนี่ยก็เอาคะแนน ที่เรียนเลยเพราะเขาเรียนปีเดียว เอาคะแนนที่1ถึงที่เท่าไหร่นะ
15ครับอาจารย์
อ๋อนี่ได้ที่ 8พี่วิจักรสอบได้ที่ 8 ค่ะ
15 เบ็ดเสร็จเลย อะไรอย่างนี้เลยแต่ของปัจจุบันเนี่ยเราก็จะเอาคนที่ได้คะแนน อาจจะไม่ใช่เท่านี้อาจจะเยอะกว่าจำนวนหนึ่งมากกว่าจำนวนหนึ่ง
อา ค่ะ
แล้วก็มาสอบรวมอีกต่างหากเพราะว่าเขาเรียนหลักสูตรของใหม่ในปีครึ่งละ
อา ค่ะ
ตรงเนี้ย ถ้าอยากรู้ต้องไปเป็นทหารก่อนแล้ว เดี๋ยวค่อยจะไปรู้ข้างในต่อ
โอ้โหดิฉันอาจจะโอกาสค่อนข้างยากนะคะต้องให้ชายไทยทางบ้านเนี่ยไปรับโอกาสตรงนี้เอ๊ะแอบกระซิบนิดนึงได้ไหมคะแล้วถ้าเป็นทหารกองประจำการมีแต้มต่อสำหรับการเข้าศึกษาเป็นนักเรียนนายสิบหรือว่าเป็นนักเรียนเตรียมทหารเนี่ยเพิ่มมากกว่าปกติไหม
ฮะ มากกว่าเยอะครับ คนที่จะไปเป็นนักเรียน10ปัจจุบันเนี่ยท่านผู้บัญชาการบกท่านให้นโยบายชัดเจนว่า ขั้นต่ำนะครับตอนนี้ เราให้มาจากฐานกองประจำการ 80% มาจากน้องๆพลเรือน 20%
ค่ะ
แล้ว 80% ที่ว่านี้ ถ้าสมัครร้องขอเข้าไปนะครับ เราแข่งในกลุ่มเองเนี่ยตรงนี้ได้อีก 30% ได้ต่างหากถ้าคุณคะแนนหลุดจาก
ค่ะ
30% นี้มาสอบแข่งโควต้ารวมได้อีกคือโอกาสเยอะให้หมดนะครับพูดง่ายๆให้แล้วให้เล่า
อ๋อ <laughs> พี่วิจักรก็คือตัวอย่างที่เล่าได้เป็นอย่างดีท่านหนึ่งของวันนี้เลยนะคะที่เราเชิญมาเป็นยังไงรู้สึกว่าคุ้มค่าไหมคะสำหรับการเข้ามาเป็นทหาร
ก็คุ้มค่าเลยครับคุ้มค่าถือว่าการเป็นทหารนี่ก็คือให้ชีวิตเลยเหมือนเป็น ชีวิตใหม่เลยนะครับที่มาอยู่ตรงจุดนี้ได้ก็จุดเริ่มต้นจากการเป็นทหารกองประจำการเลยนะใบแดงในวันนั้นนี่เปลี่ยนชีวิตเลยครับ
อืม ค่ะ
คุณแตงกวาครับขอนิดนึง
ค่ะเชิญค่ะ
นี่คือตัวอย่าง ในเชิงบวกที่ค่อนข้างมีคุณภาพสูงด้วยเพราะว่าน้องเข้ามาจากฐานกองประจำการ น้องพลทหารแล้วกัน มาเป็นนักเรียน10มาเป็นนักเรียนเตรียมทหารตอนนี้เรียนโรงเรียนเสนาธิการทหารบกอยู่
อืม
เพราะถือเป็นสถาบันการศึกษาชั้นสูงกองทัพบก
ค่ะอ๋อนี่คืออยู่หลักสูตรหลักประจำรุ่นที่ 101
แล้วก็มีโอกาสที่จะเติบโตเป็นผู้บัญชาหรือฝ่ายบริการระดับสูงกองทัพบกต่อไปได้
ค่ะโอ้ขออนุญาตฝากตัวไว้ล่วงหน้าเลยนะคะเดี๋ยวพูดคุยเพียงเท่านี้ก่อนค้างไว้ก่อนมาน้องอีก2ท่านที่ยังเป็นทหารกองประจำการอยู่ก่อนนะคะ
ที่หลังครับ นี่เป็นนักเรียน10แล้ว
คนนี้เป็นนักเรียนใน10แล้วแต่ก็ยังอยู่ในกองประจำการอยู่ด้วยใช่ไหมคะคือยังไงนะคะ
ใช่ใช่ ก็คือน้องที่เป็นฐานกองประจำการเดิมเนี่ยแล้วมาเป็นนักเรียน10เนี่ยเขาก็ยังมีฐานะเป็น เป็นทหารกองประจำการด้วย เป็นนักเรียน 10ด้วยมีสองหมวกในคนเดียวกัน
อืม อ๋อค่ะ
เอางี้ดีกว่า
อ่ะงั้นคงต้องให้น้องสุวินัยเล่าถึงจุดเริ่มต้นของการเข้ามาเป็นทหารกองประจำการก่อนค่ะ
ครับ
อะไรคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ชีวิตเรามาอยู่ตรงนี้ค่ะ
จุดเริ่มต้นของผมนี่คือผมได้รับคำแนะนำจากรุ่นพี่ที่อยู่แถวบ้านครับ ก็เขาแนะนำมาบอกว่าอยู่ในนี้ก็ สบายดีครับก็ มีการฝึกอะไรก็สนุกสนานดีครับ พอผมก็ตอนนั้นช่วงนั้นก็ผมอายุประมาณ18ครับก็ย่างเข้า19ก็
อืม
พอผมเข้าไปฝึกปุ๊บก็ได้เรียนรู้ถึงเรื่องระเบียบวินัย แล้วก็ในการเป็นอยู่ของ ทหารที่ เรียกว่ายังไงครับก็ ดีอยู่ในระดับหนึ่งก็คือเพิ่มพูนความสามารถของตัวเอง
ค่ะ
คือให้อยู่ในระดับที่ สูงที่ทำงานได้ครับ
ค่ะสุวินัยสมัครเข้าเป็นทหารกองประจำการใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
สมัครเขาเป็น ทหารเนี่ยครับเป็นทหารกองบัญชาการครับแต่ว่า วงเล็บอาสาสมัครครับ
อืม
คือสมัครที่หน่วยเลยครับคือหน่วยกองพันจู่โจมรักษาพระองค์ครับ
ค่ะ
คือใช่ครับ
แล้วเป็นยังไงชีวิตของการฝึกมันเหมือนที่คิดไว้ตอนแรกไหมเราเคยกังวลไหมคะก่อนจะเข้ามาสู่รั้วของทหารว่าการฝึกมันจะต้องโหดแน่ๆเลยพอฝึกจริงรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ความรู้สึกจริงครับเมื่อไปสัมผัสแล้วความรู้สึกก็ มันก็ ผมก็มองจากคนอื่นเขาก็ผ่านมาได้ผมก็ทำได้ครับก็ไม่หนักมาก ก็เราก็ต้องมีความพยายามหน่อย พูดถึงเรื่องการเป็นอยู่ก็ขึ้นอยู่กับตัวเราด้วยแล้วก็ตัวเพื่อนที่เขาดึงเราด้วย
ค่ะการเป็นอยู่เป็นยังไงพอจะขยายความให้คุณผู้ชมฟังได้ไหมคะเช่นการกินการนอนการฝึกมันโหดจริงไหมมันลำบากหรือเปล่า
ก็ส่วนเรื่องการฝึกนี่ก็ ไม่ลำบากครับก็มีข้าวกินตลอดก็
อิ่มนะกินอิ่ม <laughs> ค่ะ
ตามใช่ครับกินอิ่มครับแต่คือเราก็ต้องทำงานด้วยคือเราก็ต้องฝึกด้วยเพื่อให้หน่วยเราคือดำรงสภาพความเป็นที่หนึ่งครับยอดเยี่ยมได้ครับ
อ๋อค่ะแล้วสนใจอยากจะต่อยอดแบบพี่วิจักรไหมคะเพราะตอนนี้เราเป็นนักเรียนในสิบอยู่ด้วยใช่ไหมอยากจะต่อยอดในเส้นทางทหารอาชีพไหมคะ
ก็ประมาณนั้น ครับ อ๋อก็คิดไว้แล้วครับว่าต่อยอดครับ ก็อยากจะ ไปเป็นนายทหารก็ดูแลแล้วก็ สืบสานครับ เพื่อแบบให้ทหารมีคุณภาพขึ้นครับมันครับ
อืมครอบครัวเราชอบเรื่องการเป็นทหารอยู่แล้วด้วยไหมคะ
อ๋อก็ทางครอบครัวก็เป็น อย่างพ่อก็เป็นทหารอยู่แล้วครับ
อืม
ก็เขาก็สนับสนุนด้วยทางหนึ่งครับ
ค่ะมีประสบการณ์แบบอารมณ์ว่าบางบ้านเนี่ยนะคะเห็นลูกใส่ชุดทหารครั้งแรกคุณแม่ถึงกับน้ำตาไหลอะไรแบบนี้เลยพอจะเล่าอะไรลักษณะอย่างนี้ให้เราฟังได้ไหม
ก็ ผมก็ตอนนั้นผมก็จบหลักสูตร ล่มครับ ก็ได้พักกลับบ้าน ก็กลับไปก็พ่อผมก็ ก็ดีใจครับลูกประสบความสำเร็จครับ ก็ยินดีด้วยก็ ถ่ายรูปคู่อะไรนี้ครับประมาณนี้ครับครับ
ค่ะมันเป็นสิ่งที่ลูกเราทำแล้วลูกเราภาคภูมิใจด้วยพ่อแม่ก็ภูมิใจด้วยใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
ฟังแล้วก็ขนลุกเหมือนกันนะคะนี่มาที่น้องต้าอูบ้างโอ้ต้าอูก็เป็นคนที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วนะคะปัจจุบันมาเป็นทหารกองประจำการหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงเราจับใบแดงเข้ามาถูกไหมคะผลัดเท่าไหร่นะ
ครับ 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 ผัด265ครับ
ผลัด265ตอนนี้ก็เท่ากับว่าฝึกมาเป็นระยะเวลาประมาณหนึ่งและประมาณ
ใช่ จบไปแล้ว
จบไปแล้วครับ
จบแล้วตอนนี้จากทหารใหม่เริ่มจะเป็นทหารเก่า
เป็นฐานเก่าแล้ว
ใช่ครับ
แล้วนะคะเป็นยังไงบ้างคะในรั้วทหารกองประจำการ
ก็จริงๆตั้งแต่ตอนเริ่มเข้ามาฝึกเลยแล้วกันครับเพราะว่า ช่วงการฝึกอะครับเราค่อนข้างเตรียมใจมาอยู่แล้วเพราะว่าการฝึกมันก็คือการฝึกจะต้องจำเป็นจะต้องเปลี่ยนจากการเป็นพลเรือนเข้ามาเป็นทหารนะครับก็เราเตรียมไว้อยู่แล้วแหละว่ามันจะต้องหนักอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเราค่อนข้างจะเตรียมตัวมาหนักมากกว่าที่เราเจอด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่า
ค่ะเตรียมตัวยังไงมาบ้าง
ช่วงก่อนเข้าไปเราไม่รู้ว่าจริงๆเรามีการทดสอบสมรรถภาพแต่ว่าอย่างน้อยอ่ะเรารู้แล้วแหละว่าอาจจะต้องมีถ้าไม่ถูกระเบียบวินัยอย่างเงี้ยอาจจะต้องมีการแบบว่าเอ้ยลงโทษด้วยการท่ากายบริหารเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมทำก็คือเราก็แบบออกกำลังกายด้วยความที่จริงๆเราก็ออกกำลังกายอยู่แล้วเพราะว่าเราต้องเต้นอะไรเงี้ยครับเราก็จะวิดพื้นออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยครับเวลาโดนถึงเวลาจริงๆที่
อ๋อ
ช่วงที่เราปรับระเบียบวินัยอะไรอย่างเงี้ยครับเราเวลาต้องแบบโดนกายบริหารเราก็จะแบบทนได้ครับ
ค่ะ อืม <laughs> ทนได้ทนได้
ยังอยู่ได้ครับ ยังไปได้เรื่อยๆครับคือหน้าตรงนั้นนะครับมันเป็นอารมณ์ร่วมที่มันค่อนข้างสนุกนะครับแล้วพอเราได้เห็นความเปลี่ยนแปลงระหว่างก่อนวันที่1พฤศจิกาวันเข้าไปวันแรกจนวันที่ฝึกเสร็จอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
2-3 เดือนที่ผ่านมามันค่อนข้างเปลี่ยนแปลงไปอย่างเห็นได้ชัดเลยในแต่ละหน่วยอะไรอย่างเงี้ยครับพอได้เข้ามาแล้วเงี้ยเราต้องเตรียมใจเพราะว่าหนึ่งเลยก็คือมันเป็นหน้าที่ที่ชายไทยทุกคนต้องรับผิดชอบแล้วกันเพราะในเมื่อมันเป็นหน้าที่เราเองก็ต้องทำหน้าที่ตรงนั้นให้ดีที่สุดเพราะว่า ความรับผิดชอบอะครับมันมาพร้อมกับหน้าที่แล้วก็บทบาทในการเป็นทหาร
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพอได้เข้ามาแล้วหรือว่าเราอันนี้ฝากถึงน้องๆเผื่อใครได้จับได้ใบแดงแล้วก็ได้เข้ามาเป็น รับราชการทหารเนี่ยครับก็อยากจะบอกว่าในเมื่อเราเข้ามาแล้วเนี่ยครับเราทำใจให้มันโล่งๆแล้วก็มีอารมณ์ร่วมกับมันแล้วก็เต็มที่กับมันดีกว่าเพราะว่าถ้าเราหนีไปก็ไม่มีประโยชน์เราไม่มีทางที่จะหลีกเลี่ยงมันได้ไงครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
เราอย่าไปตั้งแง่กับมันแล้วก็ถามกับตัวเองเยอะๆดีกว่าว่าเราจะได้อะไรจากมันบ้างจากการได้เป็นทหารเพราะว่าจริงๆแล้วเรามีสิทธิประโยชน์เยอะแยะมากมายเลยจากการเป็นทหารนะครับไม่ว่าระหว่างที่รับราชการทหารหรือว่าหลังจากที่จบไปแล้วเงี้ยครับอย่างที่เราได้แบบนำเสนอออกไปอะไรเงี้ยมีโอกาสเยอะแยะมากมายครับเพราะฉะนั้นแบบอยากให้มองตรงข้อดีแล้วก็โอกาสที่จะได้มามากกว่า
คงจะต้องย้อนกลับมาถึงรายละเอียดส่วนที่คุณผู้ชมกำลังตั้งตารออยู่ในเรื่องของการตรวจเลือกทหารกองประจำการข้อปฏิบัติต่างๆที่เราเน้นย้ำในการปฏิบัตินะคะเพื่อที่หลายคนฟังอยู่อาจจะเป็นครอบครัวของลูกหลานที่จะต้องมาเกณฑ์ทหารในปีนี้ท่านศักดิ์เสมาคะอยากจะเน้นย้ำข้อปฏิบัติอะไรถึงประชาชน
ครับ ผมขอย้ำนิดนึงว่า ท่านได้รับหมายเรียกให้มาตรวจเลือกวันไหนต้องมาวันนั้นแล้วครับ อย่าผิดพลาดโดยเด็ดขาด มาแล้วอยากสมัคร ก็ตามที่ผมบอกไปเมื่อต้นรายการ
ค่ะ
ถ้าไม่อยากสมัครอยากวัดดวงจับใบดำใบแดงเราก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ขออย่างเดียว ขอให้มาวันนั้นแล้วก็มาในสถานที่ที่กำหนดไว้เพราะในหมายเรียกเขาจะกำหนดชัดเจนอยู่แล้ว
ค่ะ คนที่สมัครเข้ามาสมมุติว่าสมัครในพื้นที่สุรินทร์นะคะแล้วถ้าหน่วยในจังหวัดสุรินทร์เต็มมณฑลทหารบกที่25เต็มไปอยู่ไหนคะ
มีหลายทางเลือกทางเลือกแรกก็คือถ้าเต็ม มาก่อนได้ก่อนนะครับถ้าเต็ม ก็ไปอยู่จังหวัดใกล้เคียงได้ เช่นสุรินทร์ติดกับบุรีรัมย์
ค่ะ
สุรินทร์ติดกับร้อยเอ็ดใช่ไหม
ครับ
สุรินทร์ติดกับศรีเกษไม่มีอาจจะเป็นอุบล ใกล้เคียงเราอยากไปอยู่ไงก็ไปได้
อืม
หรือถ้าไม่อยากไปอยู่ตรงนั้น อยากอยู่ที่เดิมนี่แหละ ก็เลือกผลัด2ครับ
ผลัด2 คือ
ผลัดที่2 คือเข้ากองประจำการวันที่1พฤศจิกายน
อ๋อ
ส่วนใหญ่ที่เราจะมองว่าผลัดหนึ่งอาจจะเต็มเนี่ยเพราะว่าน้องฐานออนไลน์ที่เราเพิ่งปิดการดำเนินการไปเนี่ย เขาลงผลัดหนึ่งเป็นส่วนใหญ่
ค่ะ
ก็เกือบหมื่นนะครับพูดง่ายก็บางหน่วยอาจจะเต็มมาพูดง่าย แต่ถ้าอยากลงตรงนี้ ผลัดหนึ่งเต็มผลัดสองก็ได้ ไม่ว่ากัน
ค่ะ
แล้วน้องพวกนี้การันตีว่ายังไงก็อยู่ละแวกบ้านตัวเองนี่แหละ
อืมอืม
ยังไงก็อยู่ตรงนั้นแต่ถ้าน้องวัดดวงจากใบดำใบแดง ก็อีกเรื่องหนึ่ง
อ๋อค่ะ
<laughs>
<laughs> ดิฉันขอปิดท้ายด้วยคำถามนี้ดีกว่าคือ1โอกาสที่หลังจากได้รับการเข้ามาเป็นทหารกองประจำการนะคะทราบว่ากองทัพบกมีโครงการล่าสุดเลยที่เพิ่งลงนามร่วมกันกับทางภาคเอกชนเขา
ครับ
ส่งเสริมในเรื่องอาชีพของทหารกองประจำการด้วยพอจะแบ่งปันรายละเอียดตรงนี้เพื่อเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจให้กับคุณผู้ชมด้วยได้ไหมคะ
ผมเอาสั้นๆแล้วกัน น้องที่เป็นทหารกองประจำการเนี่ยถือเสมือนว่า ทุกคนมีความเสมอภาคทางโอกาสแล้ว อยู่ที่ใครจะไขว่คว้า
ใช่
ไม่ได้ทุกคนที่มาเป็นทหารได้ แล้วก็ไม่ได้ทุกคนที่มาเป็นนักเรียนสิบนี้ได้
ใช่ครับ
ไม่ใช่ทุกคนที่มาเป็นทหารสัญญาบัตรอย่างนี้ได้ แต่ทุกคนมีโอกาสเท่าเทียมกัน ในการแสวงหาโอกาสตรงนั้น น้องคนไหนที่คิดว่าตัวเอง อยากเป็นข้าราชการทหารต่อ ก็ต้องมีความมุ่งมั่นพยายามมาเป็นนักเรียนในสิบ ถ้าเราพอใจแนวทางการตรงนั้นเราก็จบไปเป็น10 ตรี 10 โท 10 เอกก็ไล่ไป แต่ถ้าเรามีความเขาเรียกว่าเรามีความอยากที่มีความก้าวหน้า อีกแบบหนึ่ง ก็ต้องสอบเป็นนักเรียนเตรียมทหารต่อให้ได้
ครับ
ค่ะ
ก็จะมาเป็นอย่างเนี้ย
อืม
แต่บางคนไม่ใช่เขามีแนวทางชีวิตตัวเองชัดเจนเช่นต้าอูเนี่ยณเวลานี้ต้าอูไม่ได้บอกว่าไม่ได้อยากเป็นทหารนะตอนนี้เป็นทหารอยู่
ครับ
แต่เขาก็มีแนวทางชัดเจนว่าเขาทำงานอะไรอยู่
ค่ะ
คนกลุ่มนี้ปลดจากกองประจำการไปก็จะเอาสิ่งที่ได้จากการเป็นทหารเนี่ยไปใช้กับงานที่เขาทำอยู่
อา
แต่น้องบางคนเนี่ยยังไม่มีโอกาสในเรื่องงานแบบนั้น กองทัพบกก็มีบริษัท CP ที่ทำข้อตกลงไว้ ไปสมัครงานเลือกงานได้เลย หลายอัตราเป็นหมื่นอัตรา นอกจากนั้นแล้ว โรงเรียนพระดาบส เราก็มีเปิดโอกาสให้เขารับการอบรม1 ปี โดยเฉพาะเรื่องของสาขาช่างต่างๆ กองทัพบกเราก็ดูแลตรงนี้อยู่ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น น้องๆที่เข้ามาเนี่ยอย่างน้อย เรามีการเปิดโอกาสให้กับตัวเองแล้วล่ะ อยู่ที่ว่าตัวเองจะไขว่คว้า ได้มากแค่ไหนไปทางไหนแค่นั้นเอง
ค่ะ
แต่ถ้าใครไม่ได้คิดจะทำอะไรเลยต่างก็พอเข้ามาปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีคิดเองออกเองครับว่าโอกาสเราเป็นยังไงบ้าง จากคนที่อยู่ข้างนอกไม่เคยเป็นทหารเนี่ยอาจจะคิดอะไรไม่ออก
อืม
เข้ามาแล้วจะคิดออกเอง
ค่ะแต่การันตีได้เลยว่า
ลอง เข้ามาดู
เป็นทหารได้อะไรมากกว่าที่คิดแน่นอน
<laughs> มากกว่าที่คิดแล้วก็สมัครกันเยอะๆนะครับ วันตรวจเลือกครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะหลากหลายเส้นทางหลากหลายความฝันนะคะแต่ทุกคนต่างมีจุดร่วมกันคือการได้มีโอกาสครั้งหนึ่งในชีวิตเข้ามารับราชการรับใช้ชาติเป็นทหารกองประจำการนี่คือเรื่องราวดีๆที่เรานำมาแบ่งปันกันในวันนี้อย่าลืมนะคะ 1-20 เมษายนการตรวจเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการกองประจำการประจำปี 2566 วันนี้ดิฉันพร้อมแขกรับเชิญเดี๋ยวขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนเลยขอบพระคุณแขกรับเชิญทุกท่านมากนะคะที่วันนี้มาร่วมพูดคุยกันขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับ
สวัสดีท่านผู้ชมครับ
หมดเวลาของรายการ VR Soldier ค่ะเราทั้งหมดลาไปพร้อมกันเลยสวัสดีค่ะ